ชุดใหญ่จัดเต็ม ส.วอลเลย์บอลไทยประกาศรายชื่อ สิบสี่ คนลุยศึก ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่โคราช สมาคมลูกยางไทยเปิดโผ สิบสี่ นักตบลูกยางสาวนำทัพโดยทัดดาว พรพันธ์เตรียมบู๊ ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่โคราช หนึ่งถึงสาม สิงหาคมนี้ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชุดใหญ่ไฟกระพริบ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักวอลเลย์หญิงทีมชาติไทยจำนวน สิบสี่ คนชุดลุยศึก ห้า ที เอช ซี Big V ลีก สองพันยี่สิบห้า สนามที่ หนึ่ง ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคมนี้ ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา การแข่งขันรายการนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า โดยมี สี่ ชาติอาเซียนเข้าร่วมได้แก่ไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์เพื่อผลักดันพัฒนาวอลเลย์บอลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชื่อทีมชาติไทยชุดนี้ถือว่าแน่นจัดเต็มทั้งตัวเก๋าและตัวแกร่งประจำทีมรวมถึงดาวรุ่งที่น่าจับตา รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สิบสี่ คนเศร้า
Middle blocker, M B.
ทัดดาวนึกแจ้ง กัญญารัตน์ ขุนเมือง วารุณีการรำ หัตถยา บำรุงสุข
Libero, L.
ปิยนุชแป้นน้อย กัลยรัตน์ คำวง
Opposite hitter, O P.
ธนัชชา สุขสด ทิมพิชยา กกรำ
Outside hitter, O H.
อัชราพรคงยศ สศิภาพร จันทรวิสูตร ดลพร สินโพ วริศรา ศรีทาเลิศ
Setter.
พรพันธ์เกิดปราด ณัฐนิชาใจแสน